คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02-238-8999 ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ บริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด บริษัทผู้รับผลิตสินค้าและสร้างแบรนด์ให้กับนักธุรกิจชื่อดังบนโลกออนไลน์มากมาย ได้รับคัดเลือกจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ ให้เข้ารับ 2 รางวัลที่สุดแห่งปี จากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ และเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยกับรางวัล Best Product of the Year 2021 ที่มอบให้แก่ คุณชูชาติหลอดทองหลาง กรรมการผู้จัดการบริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด และสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย กลุ่มสหภาคีธุรกิจดีเด่น มอบรางวัล Asean Plus Award 2021 ที่มอบให้แก่คุณนิภาพรหลอดทองหลาง กรรมการผู้จัดการบริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัดไปเมื่อวันที่ 4 เมษายน ณ หอประชุมไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ โดยคุณรติทยา ถากูลธนัน และคุณพันนินปันนา Marketing Executive บริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด เป็นตัวแทนในการเข้ารับ 2 รางวัลค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-102-1628 หรือ Line @smc28 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พันนินปันนานะคะ จาก Skin My Cosme ค่ะ วันนี้นะคะมารับรางวัล Best Product of the Year ค่ะ
ค่ะพราวนะคะรติทยาถากุลธนันค่ะ Marketing Executive นะคะ วันนี้ก็มารับรางวัล Asean Plus Award ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่บริษัทเราได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นรางวัลที่ 3 แล้วค่ะของบริษัทเราค่ะ
หลักๆนะคะเราก็จะรับผลิตสกินแคร์นะคะบำรุงผิวหน้าในหมวดของครีมเซรั่มสบู่นะคะรวมไปถึงรับขึ้นทะเบียนเครื่องสำอางด้วยค่ะแล้วก็รวมไปถึงการแนะนำการตลาดเบื้องต้นให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถปรึกษาผ่าน LINE แอดของบริษัทได้เลยค่ะ ก็ @smc28 นะคะ หรือเบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรนะคะ 021021628 ค่ะ
ค่ะ หรือถ้าหากท่านใดนะคะที่สะดวกเดินทางก็สามารถwalk in เข้ามาที่บริษัทได้เลยค่ะ จะมีโรงงานอยู่ที่คลอง3ปทุมธานีนะคะค่ะจุดเด่นของเราจะเน้นเรื่องคุณภาพแล้วก็บริการเป็นหลักค่ะ เราจะเน้นการบริการแบบเข้าถึงง่าย แล้วก็เป็นกันเองกับลูกค้าค่ะ จุดนี้ก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจของบริษัทเราค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากสร้างแบรนด์กับเราตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นใช้งบเพียง 5,650 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถมีแบรนด์เป็นของตัวเองได้แล้วค่ะ ค่ะ ลูกค้าก็จะได้รับคำแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ จนได้ Product พร้อมขายได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ เราดูการตลาดตั้งแต่เบื้องต้นยันออกขายสินค้าให้กับลูกค้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะทำได้หมดเลยค่ะคือกลุ่ม ลูกค้าของเรานะคะมีตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาวัยทำงานแล้วก็สาวออฟฟิศค่ะมีหมดเลยค่ะตอนนี้ก็กำลังวางแผนคือจริงๆเนี่ยเราทำส่งออกแล้วเองค่ะแล้วก็คือตอนเนี้ยกำลังส่งออกไปไม่กี่ประเทศแต่คือตอนนี้กำลังขยายตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสร้างธุรกิจแบรนด์ครีมเป็นของตัวเองนะคะ สามารถทักมาได้ที่ Line @smc28 นะคะ หรือโทรมาได้เลยที่ 021021628 ค่ะ
ค่ะสำหรับนะคะลูกค้าคนไหนที่ต้องการมีอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะที่ลงทุนน้อยแล้วก็ความเสี่ยงต่ำนะคะรวมถึงสินค้าคุณภาพโอเคเนี่ยก็สามารถทักหาบริษัท SMC ของเราได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ